คุณเชื่อในพรหมลิขิตไหมคะ คนบางคนอยู่ห่างไกลกันคนละขอบฟ้า พรหมลิขิตยังนำพาให้ได้มาเจอกัน แต่กับคนบางคนที่อยู่ใกล้กันแค่เอื้อม ถ้าไม่ใช่พรหมลิขิต เขาก็ไม่มีวันพบกันและรักกันได้ และฉันก็เชื่อว่าวันหนึ่งพรหมลิขิตจะทำให้ฉันได้เจอกับเขาคนนั้น
เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมรอบๆตัวเราถึงมีแต่คนชอบขอ อยากได้อะไรก็ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดเวลา ผมคิดว่าทุกอย่างที่เราอยากได้ทำไมเราจะต้องไปขอพรจากอะไรก็ไม่รู้ด้วยทำไมเราไม่ทำมันด้วยตัวเอง
คือตอนนี้มีชีวิตคนคนหนึ่งกำลังน่าสนใจเลยนะอีฟ อาจารย์ก็เลยอยากจะให้เธอทำหนังเชิงสารคดีเกี่ยวกับชีวิตของเขา
ชีวิตใครเหรอคะ
นักกีฬาเทควันโดชื่อไทม์
เธอ
ไทม์นักเทควันโดเนี่ยนะ
โอ้ยชอบเขาใช่ไหมฮะ
นี่อยากทำหนังเกี่ยวกับเราเองแล้วเอาอธิการมาอ้างป่ะ
นายต้องเล่นหนังให้ฉัน กู้ชื่อเสียงนายกลับคืนมา ลบภาพมะเร็งที่นายไปกระทืบคนอ่ะ
ก็เข้าใจแต่ไม่สนใจ วิ่งสิ
ถ่ายไทม์ออกมาหล่อๆนะ
ได้ยินนะถ่ายออกมาแล้วหรอ
หลงตัวเองไปป่ะ สาธุสาธุสาธุอย่ามาดูถูกความคิดคนแบบนี้นะ
ใครดูถูก
ก็หน้านายดูถูกอ่ะ
ไทม์เนี่ยโคตรพระเอกเกาหลีเลยเว้ย เชื่อฉันไหม
ตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม
ฉันไม่หวั่นไหวหรอก
ไม่หวั่นไหวจริงๆหรอ
นี่
เขินก็บอกว่าเขิน
ไม่ได้เขิน
ไทม์เขาชอบแก
ฉันเชื่อมันคือพรหมลิขิต
อย่าเพ้อเจ้อ
ฉันขอได้ไหม